ส่วนการอภิปรายในสภาเนี่ยนะฉันบอกว่าการอภิปรายของฝ่ายค้านเนี่ย นะคะอย่างกรณีที่พูดกันเนี่ย เอากรณีของ โรมรังสิมันต์โรม บอกว่ามีคนมาเล่าให้ฟัง ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ เรื่องที่มีคนเล่าให้มึงฟังมึงสามารถไปพูดอภิปรายในสภาก็ได้เดี๋ยวโรม คือมีหลักฐานไหมที่เอามาพูดเนี่ยอย่าใช้สันดานแบบนี้ นะคะบอกว่าเนี่ยมีคนมาเล่าให้ฟังว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เอ้ามีคนมาเล่าให้มึงฟังมึงก็ฟังไปดีแล้วมึงทำไมต้องมาเล่าให้ประชาชนเขาฟังเขาอยากฟังเรื่องที่มึงเล่าเหรอเขาอยากฟังเรื่องจริงแล้วถ้ามันเป็นเรื่องจริงมึงต้องมีหลักฐาน นี่มันอยู่ในสภาอันทรงเกียรติมึงอย่าทำตัวทุเรศ อย่าเอามัน นะแล้วสุดท้ายเนี่ยมาพูดนะ อย่าคิดว่าจะได้คะแนนเสียงจากตรงนั้นตรงนี้เขาไม่ได้คิดค่ะเขาทำอยู่ และที่มึงบอกว่าประชาชนวันนี้เขากินข้าวก็ถูกต้องก็มีแต่พวกมึงละมั้งค่ะแดกส้มอ่ะคนอื่นเขากินข้าวกันหมดแล้วค่ะ อะไรใครที่เขาไม่ไปกินส้มหรือใครที่เขาไม่ได้เป็นพวกมึงเนี่ยเขาเหี้ยเขาชั่วเขาเลวเขาโง่ นะด้อมมันก็เหมือนกัน คือตัวเองเนี่ยนะเป็นติ่งเป็นด้อมเป็นเทวดาแล้วล่ะนะอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้านู่นมั้ง ส่วนคนที่ไม่เอาด้วยกับพรรคมึงเนี่ยนะเขาเป็นอะไรเขาโง่เขาอะไรกันหมด นะคะโง่ยังไงล่ะ นะกูถึงเลือกพรรคการเมืองที่ในที่สุดได้เป็นรัฐบาลเนี่ยนี่กูโง่มากเหรอ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะฝากทุกคนด้วยนะคะสำหรับที่จะช่วยกันแชร์หรืออะไรเนี่ยนะคะ จะดีใจมากๆเลยนะคะถ้ามีคนแชร์เพราะว่าเพจถูกปิดกั้นถือว่าหนักมากนะคะอันนี้ นะคะใครที่ช่วยแชร์จะขอบคุณมากๆเลยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะ อีกอันนึงแล้วไปอภิปรายเรื่องกลาโหม นะหาว่าหูคาดหวังว่าสุทินจะเข้าไปเนี่ยนะคะจะไปพาบู๊อะไรกับทหารมึงบ้าหรือเปล่าเขาเป็นรัฐมนตรีไม่ใช่นักเลงปากซอยถ้าจะเอาแบบนั้นมึงไปรัฐบาลให้ได้แล้วมึงพยายามขึ้นถึงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเหมือนเขาแล้วมึงไปถึงเนี่ยนะมึง ไปแหกปากแล้วทำตาโปนใส่ทหารเลยค่ะดูว่ามึงจะเจอตีนหรือมึงจะเจออะไร ถูกไหมฮะทำไมอ่ะ นะฮะ กองทัพเนี่ยเขาจะปฏิรูปหรือไม่ปฏิรูปเนี่ย นะการปฏิรูปกองทัพดิฉันถามว่าเป็นนโยบายของใคร แล้วเพื่อไทยเขาไปพูดนะคะว่ากูเข้ามานี่กูจะปฏิรูปกองทัพกูเข้ามากูจะแก้ไขนู่นนี่นั่น กูเข้ามากูจะอย่างนั้นกูจะอย่างนี้ในขณะที่พรรคของตัวเองเนี่ยนะคะโอ้โหค้านไปหมดไม่ว่ากองทัพจะซื้ออะไร นะคะเอากองทัพมาแฉเอานู่นเอานี่มาจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยคนของพรรคตัวเองเนี่ยวันนี้ถามนะคะบอกว่า มัวแต่มาด่าคนนั้นคนนี้เนี่ยถามหน่อยเถอะค่ะว่าไอ้สสของมึงสองคนเนี่ยนะคะที่บอกว่าจะเอาใบดเอาใบสอดออะไรต่ออะไรมาโชว์เนี่ยอยู่ไหนแล้ว วันนี้ที่มีข่าวบอกว่าหนีทหารเนี่ยอยู่ไหนแล้วอย่าทำซื่ออย่าตีมึนเอาออกมาให้ดูหน่อย นะคะเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วทำไมจงใจเงียบทำไมเที่ยวได้ไปชี้นิ้วคนนู้นคนนี้ในขณะที่คนของตัวเองเนี่ยนะครับมีทั้งกรณีของการที่ใช้นะคะดิฉันก็จำไม่ได้ว่าสอดออะไรปลอม นะแล้วเถียงคอเป็นเอ็นว่าตัวเองไม่ผิดจะเอามาโชว์ให้ได้เอามาสิคะออกมาสิกูอยากดูกูอยากเห็นสอดอ43ขอบคุณคุณพบสุขค่ะ อยากเห็นค่ะเงียบไปเลยเห็นไหมคะ แล้วพอเขาไปแตะอีกคนนึงไอ้คนนี้ก็ห้าวเป้งนะคะขึ้นมาใหม่ๆไปเที่ยวเลิกพรมอยู่แถวหมอชิดอ่ะ แล้วพอถึงกรณีของการที่บอกว่าเรื่องของทหารอะไรเนี่ย นะก็กล้าออกมาเลยค่ะบอกว่าเอามาให้ครบเลยชื่อนามสกุลเอาออกมาเลยกูจะได้ฟ้องให้ถูกนั่นนี่คือสสของประชาชนใครเรียกพวกมึงมาต้องรับผิดชอบด้วยนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือดิฉันบอกว่า มั่นหน้าเที่ยวอภิปรายเขาอย่างนั้นอย่างนี้เขาเป็นรัฐบาลไม่มีผลงานมั่งละนายกแต่ละคนรัฐมนตรีแต่ละคนรับใช้ใครรัฐบาลเพื่อใคร คือพูดจริงๆดิฉันบอกว่ามึงอาจจะต้องมานั่งสงสัยทำไมว่ารัฐบาลเพื่อใคร มึงอยากจะบอกว่ารัฐบาลนี้เพื่อทักษิณมึงก็พูดไปเลยค่ะมึงไม่ต้องอายค่ะ และไม่มีใครเขาจะต้องรู้สึกเจ็บปวดอะไรทั้งนั้น นะคะมึงถามทำไมรัฐบาลเพื่อใครในขณะที่มึงอภิปรายเนี่ยมึงบอกมึงเป็นพรรคที่ก้าวหน้าก้าวไปไกลกูว่าไม่ไกลเลยค่ะเพราะมึงไม่เคยก้าวข้ามหรือก้าวไปไกลจากทักษิณเลย ถึงมึงไม่เอ่ยออกมาเป็นชื่อ แต่การที่มึงบอกว่ารัฐบาลนี้รับใช้ใคร นะรัฐบาลนี้ขึ้นมาทำอะไรทำตามคนนั้นคนนี้นายกรัฐมนตรีมีกี่คนมึงไม่มีแหกตาดูเหรอคะว่ารัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีมีกี่คน นายกรัฐมนตรีเขาโปรดเกล้ามากี่คน นายกรัฐมนตรีวันนี้นะคะมันก็ขึ้นอยู่ในทำเนียบเนี่ยมึงก็ไปแหกตาดูว่าชื่อเศรษฐาทวีสิน มึงไปเอาอะไรมาล่ะนายกคนที่หนึ่งคนที่สองไม่ไฟคังคกมาเหรอ รัฐบาลเพื่อใครหัวใจไม่ใช่เพื่อประชาชนนั่นมันมึงค่ะ เพราะถ้าหัวใจมึงเพื่อประชาชนมึงต้องไม่ขัดขวางดิจิตอลวอลเล็ตมึงต้องไม่ขัดขวางแลนบริดจ์มึงต้องไม่ขัดขวางเรื่องของรถไฟ ฟ้าและไม่ขัดขวางเรื่องฝายซีเมนต์ดิน สิ่งที่มึงกำลังขัดขวางหมดเนี่ยนั่นคือหัวใจมึงคือประชาชนเหรอฮะหัวใจมึงคือ112เท่านั้นมึงอภิปรายเป็นวรรคเป็นเวรมา2 วันเนี่ยนะคะมึงอภิปราย108,900มึงอภิปรายโอ้โหนะยกแม่น้ำทั้งห้าขึ้นสวรรค์ลงนรกมึงไม่พูดถึงม.112แม้แต่ ครั้งเดียว มาตรา112มึงเอาไปไว้ไหน ถามมึงหน่อยสิ มาตรา112ที่พวกมึงเนี่ยกอดเอาไว้จนกระทั่งไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นนายกเนี่ยแล้วก็เที่ยวมาเที่ยวด่าคนอื่นเขาว่าขัดขวางมึงแทงข้างหลังมึงหักหลังมึงตระบัดสัตว์เนี่ยทำไมมึงไม่พูดถึง มึงไม่ต้องมามั่นหน้าค่ะประชาชนเขาแดกข้าวค่ะอย่างที่มึงพูดนั่นแหละถูกต้อง ประชาชนเขากินข้าว นะคะเขาไม่ได้กินช็อกมิ้นท์ค่ะไอตาเหลือก แหม วาทกรรมมึงเนี่ยนะไม่พ้นเลยไม่พ้นไปจากตรงนี้เลย วันนี้ประชาชนเขากินข้าวไม่ได้กินช็อกมิ้นท์เทศไอห่าอะไรเหลือก ทุเรศไม่มีอะไรจะพูดเหรอ นะฮะ มึงไม่ต้องไปพูดถึงช็อกมิ้นท์เลยค่ะกูถามมึงจริงๆว่าวันเนี้ย นะที่มึงพูดกันเนี่ย2 วันเนี่ย108,900ยกแม่น้ำทั้งห้าขึ้นสวรรค์ลงนรกไปนู่นไปนี่ไปนั่นมึงทำไมไม่พูดถึงมาตรา112เลย กูถามมึงอย่างเงี้ย มึงเอาไปไว้ไหนแล้ว มึงยังกอดไว้อยู่ไหม แล้วก็ไปพูดถึงเรื่องแมลงหวี่แมลงวันนู่นนี่นั่นมึงลืมพูดถึงแมลงสาบเลยควาย นะเออะเออะอะไรก็แมลงหวี่เออะเออะอะไรก็แมลงวันนะหาว่าเขาบินไปทำตัวเหมือนแมงวันนู่นนี่นั่นอ่ะยังไงเขาก็ยังบินส่วนมึงก็ทำหาอะไร นะจะเป็นแมลงหวี่แมลงวันมึงก็อย่านึกถึงตัวเองว่ามึงก็เป็นแมลงสาบ คุณสมบัติของแมลงสาบก็คือตายหายาก แต่ไปที่ไหนก็ไม่มีคนเอา จะเหลือกี่เก้าอี้เนี่ยนะคะกูก็เชื่อว่ามึงไม่สูญพันธุ์หรอก แต่จะอยู่ได้นะคะหรือจะมีผลงานอะไรล่ะณวันนี้เป็นฝ่ายค้านผลงานของมึงมีอย่างเดียวที่จะทำให้มึงเป็นรัฐบาลได้ก็คือมึงต้องตีให้รัฐบาลชุดนี้เขาอยู่ไม่ได้ มันไม่มีอย่างอื่น จะบอกเลยนะคะว่ารัฐบาลชุดนี้นะคะ อย่าได้มีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเท่านั้นเองอยู่ยาวค่ะ และที่ฉันฟันธงว่าเศรษฐาก็ยังต้องเป็นนายกจนกระทั่งครบวาระ แล้วถ้ามีผลงานดีๆ ประชาชนเนี่ยสนับสนุนและประชาชนรัก เขาก็ยังได้เป็นต่ออีกสมัยหนึ่งถ้าเพื่อไทยชนะการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะที่ฉันบอกว่าคำว่าเพื่อไทยจะสูญพันธุ์เนี่ยมึงต้องเอากลับไปคิดใหม่ว่าตกลงใครกันแน่ที่สูญพันธุ์ อย่าลืมนะคะ กรณีของคำว่าแลนสไลด์ซึ่งทำให้เพื่อไทยถูกด่าว่าตระบัดสัตว์นั้นเนี่ย เป็นเพราะเขาบอกแล้วว่าขอให้ประชาชนเลือกเขาให้แลนสไลด์ ดังนั้นเมื่อเขาไม่ได้แลนสไลด์มันจึงมีความจำเป็นที่เขาจะต้องจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะนี้ ถามว่าสมมุติ เพื่อไทยกับก้าวไกลจับมือกันไปเป็นฝ่ายค้าน ที่เหลือ ที่จะเป็นรัฐบาลก็มีประชาธิปัตย์พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาตินะครับภูมิใจไทยอะไรนู่นนี่นั่นอย่างเดิมเลยถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแต่ตัวนายกนะเปลี่ยนจากตู่มาเป็นป้อมแค่นั้นเอง แล้วดิฉันถามว่าต่อให้ก้าวไกล มีสิทธิ์ที่จะจัดตั้งรัฐบาล นะคะและก้าวไกลมั่นหน้าบอกว่าไม่เอาลุง จะไม่ยอมตระบัดสัตย์ จะไม่ยอมที่จะต้องเสียคำพูดหรือจะไม่ยอมที่จะทรยศต่อประชาชนของตัวเองต้องย้ำคำว่าของตัวเองนะว่าเพราะกูไม่ได้เอาด้วยกับมึง แล้วคุณจะจัดตั้งรัฐบาลได้ยังไงถ้าคุณยังคงบอกว่าไม่เอาไอ้นั่นไม่เอาไอ้นี่เพราะว่าพรรคการเมืองที่หาเสียงจนกระทั่งได้เก้าอี้มาเกินกว่า25เก้าอี้เนี่ยมันมีอยู่แค่เท่าที่มึงเห็นเนี่ย และถ้ามึงไม่ได้เก้าอี้ครบ25เก้าอี้มึงก็ไม่มีสิทธิ์เสนอแคนดิเดตนายกหรือโหวตนายกได้ ไฟบังคับแบบนี้กูถามว่าเป็นมึง นะเป็นมึงมึงก็ยังไง มึงก็จะต้องไปอยู่กับเขามึงก็จะต้องถูกด่าว่าตระบัดสัตว์มึงก็ป๊อดไงมึงก็ไม่เอา พอมึงไม่เอาเสร็จปุ๊บแล้วมึงต้องให้เพื่อไทยกระโจนลงไปกับมึงด้วยเหรอ กูเป็น voter พรรคเพื่อไทยกูบอกว่าไม่ยอม เพื่อไทยจะไม่ยอมกูจะไม่ยอมให้เพื่อไทยไปเป็นพรรคฝ่ายค้านเพราะมึง ถ้ามันจะต้องเป็นก็ต้องเป็นไปโดยกฎ แต่เมื่อเขามีโอกาสที่จะรับไม้ต่อ เขาก็ต้องจัดตั้งรัฐบาลค่ะกูเนี่ยสรรเสริญเขาเลยกูยกย่องเขาเลยกูโคตรชื่นชม ที่เขายอมที่จะถูกตราหน้าว่าตระบัดสัตว์แม้กระทั่งยอมที่ตัวเองจะต้องสูญพันธุ์เพื่อได้ทำในสิ่งที่ได้